เลือนเลยเข้าจากไรสุดพอยังพอเบาบางเจ้าะกำลังมีเน็ตนะเขาตื่นนะตื่นเต้นนะมีเน็ตถึงหรือยังด้นเตือนเนาะด้นเนาะเอาเลยนเนาะเอาเลยตามสบายเอาดัางๆเลยแหละดีแล้วสุดยอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนสิว่าอันยินว่าแก้วเดี๋ยวเพื่อนสิว่าอันลูกสาวบันไดตํหม,มักพริกเสียงดังกะเอาไปเป็นสะไภ้กะว่าได้เนาะคือตามคอยแถบบนมุมุนเน่เพื่อนสิว่าได้เนาะมากินเขาน้ำกันเด้อทุกคนเด้อมาเบิ่งผู้สาวบ้านหน้าฮีตำหม,มักฮงแลวกะขัวมูใส่หมักพริกนั่นครบอายุโตเด้อเฮาวะ อย่าใส่ครบอายุเฮาเด้อแต่ใส่ครบอายุเฮ่าในหอยกินบ่าได้อล้วมันเพชดบู้ได้บรรยากาศคักเววยมีเสียงหัวหอง เป็นวิธีชีวิตของผูซาวในชนบ,บทปกตินั่นซ้ำซุ้มตัวเนี่ยเห็ดกับเขาเป็นเบิร์ตบอนอะเป็นเบิร์ทุกคนหนือ,อยังเนื้อยังบบาบางคนกับยังบา <c oughs> บางคนไปยังบางคนกับปิ่งบางคนกับไปหายไม่ยาซ้อนหายวะเฮ้ ภาพเป็นยังไงครับผมภาพชัดไหมรายงานหน่อยนะครับอ่ะตัวสิไปเอาหนังวะข้างบนเนาะมาสีมาไซบาตนะผู้สาวบาท่านสามเพราะว่าเพิ่นอยากจะเศร้าในอนนึงเพราะว่าเพิ่นมีบุญต่อดิโอ้มีบุญบุญสูงเพื่อต่อเราต้องออกไปบุญสูงเพื่อต่อเนาะสันเข่าแล้วเนาะเขาเกลี่เพิ่นเท้าดิอืมโอ้เพิ่นมาพาเดี๋ยวเพิ่นมากับกับกับโยมเบาพี่พาแล้วมาองเดียวเรา วนีแต่ว่าคนออกไปหักของเราบางทีโอ้โอ้มาองเดียวคือคือองค์หมู่ว่านนี่นะแมนเพราะว่าอันองค์อื่นเราเตี้ยตินโอ้องค์อื่นเราติดติดงานติดการเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงบุญเนาะกับพระเพิ่นกัถ้าบ่มีกิจอหลีเพิ่นกับ่มามันเป็นช่วงเข้าพันษาเนาะน้องเนาะขาเดือนสามเมตอันเพิ่นกัสิกลับลงมาอีกอืมเดือนสามเพิ่นกกลับลงมาอีกเพิ่นเพิ่นอยู่เวียงมอเฮาอยู่บ้านหาแก้วอู้มาแต่เวียงพุ่น เราอยู่อยู่นัานี้แต่ว่าเพิ่ไปอันเพิ่นจำวัดที่พ่นโอ้โโดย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 ไปเรด้วยน้องตามสบายเรด้วยมาต่องอันนั้นนะงานไปครับผมน้องแก้วครับมาเยี่ยมบ้านน้องครับไม่ได้เจอน้องนานและน้องแก้วกับน้องแชร์ครับผมบได้เ็นกันเป็นปีหนะได้ทุกคนเลยในโอกาสเลยแมนในโอกาสมีโอกาสได้มหาเพื่อนเลยก็เลยน่งร่มกันเล่นกินตะบุฮงตะบุหิงน้ำกันมาเนี่ย มาเที่ยวนี้งามขึ้นเป็นกองวัตทุกคนเนอะภาพชัดเจนไหมครับผมภาพภาพไม่รู้ว่าภาพชัดไหมเพราะว่าอคือบ้านน้องเนี่ยผมเพิ่งเคยไลค์ครั้งที่สองเมื่อวานนี้ครั้งหนึง่งแต่ภาพไม่ชัดแต่วันเนี้ยก็อ,อีกครั้งหนึง่งเพราะว่าผมมาบ้านน้องเนี่ยเพิ่งมี เขาเรียกว่าเพิ่งมีสัญญาณเน็ตไม่น่าจะเกินไม่น่าจะถึงปีนะน่าจะประมาณสี่หาดือนได้บ่ได้บ่ได้นาะน่าจะได้เนาะ<ม>แก้วเนาะพี่เละตีเอาไอาออกไปกับกับเพิ่นกับมัตติต่างเลยบ่อืมไฟฟ้าเขาขเดือนสามเ่ยอันอันสัญญาณนม่สัญญาณนี่เข้าเขาเดือนสี่เดือนห้าณนี้ไฟฟ้าเขาเดือนสาม ปีองี่่นน้ันานของปีโอ้กตปีนึ่งเลยเนาะโอ้จะลังหลางหอมทุกคนเลยคือสีผ้ากันพิ้วเลยเนาะเขาบวงงเนาะเขาเศร้ากประมาณขาเศร้าชุ่มเจ้าน่ะโอ้ยลูมพ่อุมเจ้าคุณดีเนาะ กินขา้าวซอยกับซีเปียร์จิ๊บซองงองนี่แล้วว<ะ>าสังไม่อยากวะ,ะ,ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมเด้อครับเดอ้อขอบคุณหลายๆอูโอ้โชคดีที่ได้มามาหาน้องแล้วก็ได้มาไหลสดเพราะว่าบ้านเพื่อนเนี่ยเน็ตเขาปีหนึ่งแล้วมาสั่นทามน้องแต่เกาไปเล่นดูเซ่เฮ้ยไปเล่นดูวห,วหวยบ่ะบอ๊อดอยู่นามกูอยู่สามสี่อะไรเพราะว่ามันใชบ้านธาคารเขามีสัญญาณโอ้เจ้าตัวครับลุออกไปพู สามลักอสกองลักย่างเอาเนี่ยมังคืนนะกลางเวน่นสุดหลก็ออกไปกลางเวน่นโอ้สุดหลายออกไปกลางเวน่นกลางคืนกับอันตรายเนาะทางซีก่ะย่างออกไปลินอยู่อืมสแสดงว่าอันช่วงที่มีเขียวๆเนี่ยสแสดงว่าจะออกไปพนนอพุณนนอก,นนอกตะกี้นก <c oughs> เนาะเดี๋ยวนี่สบายเนาะเนาะนอนอยูอ่ห้องก็มีเหร่นเนาะผู้ทางอันไายลูกเพชรคอนเทนเนาะผู้ทางลูกเถื่อตอรี่ สวัสดีครับผมขอบคุณทุกๆคนครับที่เข้ามาชมเดอ้อเพราะว่าห่าแบบไล่ซองเธอเนี่ยอู้ดีครับบรรยากาศดีครับแล้วเราบอสไซบานนะโอ้โอแม่ลูกชายว่าจะไปย่อเข่าเขาโค้งชี้ใต้เขา่า,ขาโอ้เจ้า,หาไหนไหนเจ้าสิเข่าไปบอกอและเรือบ้านเห่ออรุงบ่บ้านนี้บ่ได้เล็บปืนเนาะ ไปเราเรือบ้านเาก็เอาไปยูนี่ว่าเอาลงแลเอาไปแล้วไปแล้วเขายอยาอยู่เซฟลไปฮอดอยู่เขียวโอ้ทีเอาึ้นทีเอาึ้นมือเส้าเนี่ยมาจั๊กอกสัน,าานบ,บ้านากช่วงนะหน้าขบอา,อ,าอย่นี่ค่ะือเพนฮหาอหน้าคาบซื้อจริงเพื่อนนะซื้อเพ้แท้หน้าบายนะ บอกันเบิ่งดีน้อยนะล่วาว่าจะไปน้ำพ่อมันไปข้ามเขาเขาตะคุระพวกสิทา้ายเขาโดยโดยโดยแม่แช่ได้ครับบางกี้นแม่แช่ <c oughs> แม่แล้ยังนมอยู่ได้ตามรู <c oughs> บออันนี้เอไรครัว,วอันนี้สีเข็ดนั่กนก <c oughs> ็สีคร <c oughs> ัว คุณสิขัวใส่หมูนะครับแสีบได้ใส่มักเรียนน้ำแมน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 เสียบ้วยกันแน่นอนมักใส่เครื่องลายใส่พักใส่ยังลายยางเนาะ่วนเฮามันฉันหลายก็ไ่ได้อกตลาดก็เลยไม่ค่อยมีเนอือแมนแมนดมากก็ตั้มะฮุ่งกตั้ใส่แบค้ามันบอกตรงนี้น้ำหวยบยังมีแหละทะเลไม่ได้ปลูกค่ะน้ำหวยบมี ก็คือเราจําสูตรอันเจ้าหน้าเราไม่เห็ดสุกินเนอะทุกคนเนอะเราไปอยู่เป็นมาบ้านไหนแต่เจ้าหน้าต้องเห็ดขาวาให้เรากินเราไปเอานอกใส่ในกระแก้วตอนนึงเอ็ดไปบ่เมีนเคยไปอยู่น้ำเดียวอยู่อยู่น้ำเดียวอยู่อยู่น้ำเดียวอยู่เพิงบ่ไปดนอะไรอันตอนนั้นไปเห็ดเก็กซี่หนักก็เลยอยู่เได้ประมาณทิศนึงเลยโอ้อันทาเห็ดอยู่ทัแข้งก้อยอยู่โดนเราแบบขึ้นเบี้ยงแล้วตอนนั้นเดือนร้านหนึ่งาะ บอกไงไงว่าเจ้าไปเฮ็ดงานนัน่นเจ้าไปใกล้บ้านนัน่นใ <c oughs> กล้บ้านน่ะชุบเจ้าอยากมาอยากพักกันมาก็ไปทำอิดทองก็เลยอยากมาถ้ามันไปใกล้นี่มันอยากมามันก็ต้องได้อุศด้วเฮ้ยมันบ่ <c oughs> นอยากได้เงินเพลินมันบ่ต้องไอด้อุศด้โน่อนี่ครับทุกคนน้องซับต่อมซับหงงนี่งามมาือนดีเลยงามคือคนเนาะนี่ครับนี่มาเบิ่งเลยนี่ บ่ต้องห่วงครับที่มีอห <u> uh> ้องแ <museums> ก <IS together> ้วนะเห็ดได้เบิว้ทุกอย่างเราเห็ดกินแสบได้แบบแซนแซ่บว่ะสลายก็แบบมากินตําแลบสลายมากินตํามากินน้ําแก้วบ่แม่นขวักแก้วตําแซ่บโอ้แก้วตําแซ่บสลายก็มีจะให้แก้วตับอือกับบัตับเองบ่กไงว่าเราของในเรื่องตับขอหุองนี่เนาะเด็ดกินตับมีแต่เนี่ยสลายก็ให้เราตับอืออืออือ ุนคัวนะครับทั้งผุนจั่วจัวนะทักชายสวัสดีครับผมมากินเขาน้ำกันเดอกับผู้สาซํำน่อยบาทนาฮีสชาสิบหากบับสิบสี่ร่วมกันบอดสามสิบเอาอลีได้ร่วมกันบอดสามสิบได้เเดียวเาเก่าได้เเดีเ๋ยวเช้าเก่า บ้านนาฮีเนี่ยเป็นบ้านที่เข้าออกเข้าออกได้ทางเดียวนะครับผมเข้าทางเดียวออกทางเดียวและก็เป็นบ้านที่มีบ้านเดียวสมหรับเขามานนี่นอกนั้แก้วบุมีบ้านอื่นแล้วมีแต่บ้านเดียวบอกนะไพสีมาบ้านนาฮีก็คือต้องตั้งใจมาเที่ยวบ้านนาฮีอย่างเดียวเนาะน้องเนาะส่วนลายเพื่สนมะบาโอส่วนลายเพิ่นมะบะมะบาอยู่พระธาตุเกศแก้วนี่ ฮะฮะบ้าเนี่ยฮะเอายังมาบ้าดอกไม้ถูกเทียนก็ได้บอเจ้บ่เคยบ้ามันบ้่ะมันมีอันคัน้องเบ่งอมีทียน้หอน้ำหวานอเอต้องซื้อเขามาบอนบางทีก็มาซื้อเทียนกันอันเบ่งเน่ต้องซื้ออ๋อยู่นี่นะเพิ่นเพิ่นบ่มีขายม็นบอ หลายค่ะเป็นคนบ้านเฮาบาสกับมีซูนิดอ่ะมนี่บรา,าเองโอ้เฮาบาปากก็ซื้อได้บราเคยฮะได้แน่น,น,นอ,อนอืมขอพรที่ซือ้อขอพรทซื้อเนาะเฮาสิไปขอพรน้ำพึนก่อนหน้าสัา่งเมื่อวานเนี่ยแกลืมขอเอ้ยขออยู่เมื่อวานอืมอืมขออยู่ขออยู่อันนี้อันนี้ ตัวานนั้นเกาะตำร้ายมันเหมือนกันเกาะตำร้ายมันบดแซบมันกระเลยตำน้อยนี่หยาดกันกินเนาะตำน้อยๆ้อยอะไรกันหยาดกันกินมันแดงแสบเนาะเนาะแช่เนาะมันสีคายเคียวมันสีบดแสบนาสักเดี๋ยวให้แม่ครัวมือหนึ่งเราจัดการขัวามูแล้วก่อนเด้อทุกคนเด้อ มีอายแา้คอมเมนต์มาว่ามักมักน้องแก้วน้องแชร์มาสันมักกับมาคุยมาเหร่นน้ำฝนด้อยครับเดอ้อจะน้อยเพิ่นไปเห็นงานปลาได้นน่สิ้นเดือนนี่ละมัง้งจะไปละมั้งมันบ่น้องเห็นงานอยู่เวียงครับทักทายสวัสดีทุกคนครับผมไล่ซดเหร่นกับน้องๆครับจาก้านาทีกับพ่อแล้วใส่พลังลุ่มพร้อมแน้เนะ เป็นคั่วแบบบานๆทุกคนคั่วแบบบานๆด้วยนะเด้อฮะเจ้าเจ้าลืมเนี้ยกะโอ้ลืมซอยพักขาดเสียงไปแล้วมันกลายเปเห็ดมาทิ้งงานแมนแมนแมนต้องมึงครับปาร์ตเป็นแตเดซี่บัตบดีได้พีมือสาวแก้วคนสวยบรรยากาศท่านจะให้เบ่งบรรยากาศข้างหน่อด้วยทุกคนนะเห็นบ่ เป็นอะไรบรรยากาศขั้งนอกน่ะวิวนะทุกคนวิวนะ่ะเบื้องวิวครับผมวิวงามอะไรแล้วมาเอาเคียงไปซอยพักทักทายสวัสดีครับผมสวัสดีด้วยครับพี่ลุงเรื่องครับ น,นี่นะเพิ่นเอาเทาใส่ทั้งไต่เอาดินใส่บอ่อมันจะบ่ใหม่นะเ,ออเดี๋ยวกินฟิมือของแก้วแล้วมันนี่ฟื้นเปียกมันสิควันคนหนึ่งล่างพักครับแซบเป็นแซบมันนี่นะรับประกันไดน ทำไมมัน,มนว่นนี่แสดงว่าพื้นมันเปียกนองว่ะพื้นมันซุม่มฝนตกไฟดัดผอมวะโอ้ไฟดับน้ำเนาะโอ้แกหนึ่งกได้ยินเสียงเรา คิดว่าทาทม่นไอ้แก้วทาทม่นไอ้อายุเจ้าน่ะสิหอดก่อนแช่มันบอกเจ้าส <c oughs> ิได <ใน S 1> ไปก่อนแช่บอกไปกรุงเทพนะโอ้แบบใก่้ๆเคี่ยงก็เห็ดไปน้ากันนาะบังเทืยบมันมีงานมันบอก<ช> <ๆ S 2> ตัง้งๆๆๆๆๆโอ้ยังม่มีเงินแลนบัดจริงๆ,ๆน่ะอายุประมาณได้จังเห็ดบัตได้แถ่นะ1ิมแนด18มนจังได้พาสปอร์ตเนาะ <c oughs> อืมก็ได้ยิ่เนาะพ่อได้ไปทำมาหากินตั้งเป้าไว้ถ้าไปไทยสิเป็นยังเป็นแม่บ้านเนอนะจะ <c oughs> เป็นแม่บ้านเนาะมันง่ายแนะ่เนาะแบบเขาเขา,เขามีพื้นฐานอะไเด้เนาะมีพื้นฐานอยู่ในนี่เลยเนาะเ<ช>ขาไปเอาเด็กน้อยเอาผู้เฒ่าได้เลยเนดะ้เนาะเขาไปไทยเขาไปเป็นแม่บ้านได้เนาะอืม <c oughs> แก้วมีคนถามว่าสาวๆได้ยัง,งกินเนาะเขาบอกคนดูหัน ขัวซีนหมูใส่พักด้วยครับเด้อสาวๆเพื่อนใดด้อพี่อําอําพรเด้อยตัหมหูเนาะน้องเนาะขัวซีนหมูใส่พักแล้วกับตั้มหูด้อเพื่อนว่ะอ้ามันนางหนอกคือก้อนหนองมันห่อนมันควนเข่าตาเพื่อนเพิ่อนปรึกษากัน บ่เ์อะไรก็ได้ตีว่าสั่นนั่นสกินโมเบิร์ตเนาะเบิึงวิวสวัสดีครับพี่ประสมบ่ตัวอ่านยากแน่เด้อดซื้อก็ได้พอพอแล้วว่าสันเอ้ยสุดๆแหละมันนี่ กินเขาครับผูบ้สาวแซบแหละฝีมือตามหงงในคันเทพยบเลยเกี่ยวม้นมั่คันเทพบได้ตัวนะเแล้วเพราะแซ่พักเกี่ยวนะเรียบร้อยเลยเนาะเข้าสิทาเบิ้งว่าเวลาเข้าไปแล้วไปล่งแน่แน่นันแล้วมันสีชัดบาตัวนีน้ตัวหมู่ว่านี่โบจักว่าชาดบาชาดเขาเบิ้งบุคอยชาัดปันได สวัสดีทุกๆคนนะครับผมมาเล็นน้ำผู้สาวซ้ำหน่อยคือเกาคือเดิมมาเที่ยวนี่ยแล้ขาหมูให้กินมั้ยมาเทียวข้าเจ้าข้าเจ้าข้าเจ้าข้าเจา้าเ,จา,า,เจาเขียนมาว่าเบิงน้องแก้วน้องแช่ับเคยเบือบวสันปาท้อมาขัดจะโบเบือเนาะพี่เนาะ เบิรงเล่าเบื่อเหรอครับเราเป็นคนงามครับสิ้นเดือนนี่การนี้ป้ากันอาลลาดเลยเนาะถ้าตัวไมาอยู่บ้านนงเถิงน่ะตัวทากบอกเข้าเนี่ยเด้อยินบอกสองคนตัวถ้ามาพอกันแล้วมาอยู่บ้านนงเถิงน่ะทากบอกเข้านี่ยจะได้มาแหวนเหรียญน้ำง่ามง่ามเกี่ยวเข่าได้พ้ากันมาก่อนนี่ง่ามเกี่ยวเข่าสิบหกค่อยได้มากผ้าได้มาเดี๋ยวเสร็จบอกอืมอืมอืม ตอนเกียวเขาเมันอาจจะงามีนะตอนนี้ฝนจตอเขามันเหืองเลยเนะเขา,เ,ขาเรืองงามเนาะงามเกี่ยวเขาก็งามด้านหน้ามากเนาะมาตอนเขาขึ้นเลราแล้วบ่เคยฮะมาตอนเขาขึ้นเราแล้วบมแมนครับคืนะองามเกี่ยวเขานะน้องๆกับตองเร่งหาเงินเพราะว่า้องตองได้จา้างอยู่ว่าแถวนี้นะนนนเพราะว่าเขาเขาตอนที่เขามันเขาเห็นนกเ ตอนที่เขามันเลื้ยงมันเลื้ยงขมามกันเบิดบานเลยแล้วมันสูกขมามกันแหละต่างคนกับต่างจังเมาหมูมีเงินกับยากเขามันสิรุนน้องๆเนอะเฮ้ยจะคนคอมเมนต์ก็ได้แก้วเอ้อเราตลก ควันประเทศเล่าก็คือควันประเทศไทยกันเนาะปาะสานอ้าวกับควนันจูดไม่อายเอ้ยคือกันแหละครับผมใส่แก๊สมันบ่ไม่มีควันเนาะครับผมขอบคุณเอฟซีฝั่งไทยครับสีไล่ประมาณสาวนาทีเลยทุกคนเดอ้อล้วก็สิบกินเขา่ากินหนามน้ำเพลินน้ำูุสาวสัหน่อยจักน้อยหนึ่งแซ่สูงโทรไัแซ่ บัตรท่านไดบัท่านไดแท็กแก้วนาสิประม่านลอยลอยหาสิบสองแทรกกันนาสิประมานลอยหาสิบกินนมลายเด้เฮยเด้มมันจะเติบขึ้นกว่านี้นะมีเงินสื่อนมได้ทุกคนเลยคุณครับแม่รัวครับเมื่อาสิบครับเป็นตาแสบแล้วบ้างนี้หอมขึ้นละ เป็นน้ำซ้มตัวหิวเข่าห้าหิวเขาฮะโล่งเลยด้วยครับผมขอบคุณทุกๆคนครับที่เข้ามาชมคลิปฮาเนา้องลงแล้วครับเด้อสิเบืองน้องเฮ็ดกับเขากับหนาและกะสิทายถอดออกเป็นคลิปให้ทุกคนเบืองเด้อไปละครับไปละผู้สาวสองคนหันมาบายๆมาดูหันล่งเลยได้บมดน,นี่บายๆไปละครับ <c oughs> ไปแล้วเด้อ